สองหยุดเรียนได้แล้ว
อยากจะบอกห้องสิบสองว่าห้องนี้เกรียนมันฮามากจริงๆห้องควีน ห้อง เปิดบ่อนเถอะห้องเนี้ยจริงๆโชคดีรักทุกคน
ช่วยทำงานแล้วก็เกรียน ชอบเล่นไพ่เปิดบอลทุกวัน แต่ก็น่ารักดีค่ะ
อย่างโชคดีนะทุกคน อนาคตก็ขอให้รวยๆทุกคนเลยมีการงานที่ดี เดี๋ยวจะไปยืมตังค์บ๊ายบาย
ก็ เอาซึ้งเอาซึ้ง ก็คือว่า คือมีคนถามเว้ยว่าทำไมไม่อยู่หกทับสิบสามเว้ย แล้วแล้วก็เครียดเว้ยแบบทำไมทำไมกูไม่ได้อยู่หกหกทับสิบสามวะ แล้วคือเข้ามาใช่ป่ะ คือแบบคือทุกคนมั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 น มันเป็นหนึ่งเดียวกันอะ
เออก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่อยู่กันมาเป็นหกร้อยสองรู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจกับเพื่อนทุกคนเลย บอกว่าตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาเราก็ได้รู้จักกันแล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันในห้อง ห้าสามศูนย์สาม แห่งนี้ก็อยากให้พวกแกทุกคนโชคดี สอบติดในคณะที่อยากได้มหาลัยที่อยากได้ แล้วก็ให้มีความสุขมากๆในอนาคต เจอกับคนที่ดีต่อมาในชีวิตมากๆรักพวกแกมากจ้ะ
ฮะก็ขอบคุณทุกคนครับที่ทนความเกรียนได้ ก็แต่ว่าทุกคนก็ได้ความหล่อกลับไปแทน ก็มีความสุขที่ได้อยู่กับคนถ่ายแล้วก็ทุกคน
Action
สวัสดีค่ะ ก็ หกทับสิบสองเป็นห้องที่ เป็นที่สุดในระดับหลาย ๆ เรื่องนะ เป็นห้องที่ม ห้า best ที่สุดครูคนครูเข้ามาก็ ชอบที่สุด แต่ว่าจะผิดหวังหรือไม่ผิดหวังนั่นอีกเรื่อง เราก็ทำดีที่สุดแล้ว เป็นห้องที่คนเยอะที่สุดด้วย แออัดที่สุด เฮฮาที่สุด รักกันมากที่สุดด้วย ก็ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาสามปี มีมีความทรงจำดีๆร่วมกันเยอะๆ หวังว่าโตขึ้นมาแล้ว เราจะได้พาลูกพาหลานจูงลูกจูงหลานมา มาคุยกันมาเจอกันอีกนะ
โอเค เรารักหกสอง ขอบคุณนะสำหรับทุกอย่าง ขอบคุณ คนที่เรารักกันแล้วก็
เหมือนไม่แตกแยกกันเลยอ่ะ
ฮะใช่ โอเคขอบคุณค่ะ
ก็ประทับใจเพื่อนมากๆทุกคนเลยมีความสุขมากเพราะว่าห้องเราเป็นห้องที่เป็นสีสันที่สุดในระดับเลยก็ว่าได้อยู่แล้วมีความสุขก็ขอบคุณมากๆ
ก็ขอให้แกเข้าคณะที่หวังได้นะ แล้วก็กลับมาเจอกันด้วยมีความสุขมากๆ แล้วก็อย่าลืมกันล่ะโชคดีบ๊ายบาย อะไรหรอ
หกทับสิบสองเป็นห้องที่เขาผลิตมากเลยนะตั้งแต่มต้นอ่ะ ก็รู้สึกดีที่ได้อยู่ห้องนี้ มีความสุขมาก ถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้กลับมาเจอกันแบบนี้อีกแค่นี้แหละ
สวัสดีค่ะที่สองรุ่นสี่สิบเอ็ดนะ ขอบคุณที่ต้อนรับเป็นอย่างดีในฐานะเด็กนักเรียนสุดน่ารักเด็กใหม่ แล้วก็ขอบคุณให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เรารู้สึกซาบซึ้งใจมากเลย แล้วก็ขอบคุณที่ให้ความทรงจำดีๆกับเกี่ยวกับมัธยมปลายกับเรานะรักทุกคนเลยวังวังวัง พูดสิ สวัสดี ก็ ดีใจที่ได้เจอกัน ก็ไม่คิดว่าจะมาเจอห้องสิบสองก็เออมีอะไรก็ขอโทษด้วย แล้วก็ขอบคุณที่ได้มาเป็นเพื่อนกัน จะคิดถึงเสมอ อ่ะจริงจัง ก็ขอบคุณมากสามปีที่คุ้มค่ามาก รู้สึกว่า ได้เพื่อนที่ดีมากๆเพิ่มขึ้นมามัน มีความสุขสำหรับชีวิตมปลายขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณสำหรับความ เป็นเพื่อนของทุกคน ก็รักถึงแม้จะไม่ได้สนิทมากแต่ก็รักทุกคน ขอบคุณที่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็สนุกมากสามปีที่อยู่ด้วยกัน ห้องนี้มีทั้งร้องไห้สนุกเล่นไพ่แล้วก็อะไรอ่ะ มันทำหลายอย่างแล้วผมก็เป็นคนที่โวยวายที่สุดที่สุดในห้องเป็นคนที่ต่อรองเก่งมากๆจริงๆซีรีส์เยอะด้วยใช่ไหม
อยากบอกว่า ห้องสิบสอง น่ารักทุกคนสุดยอดไปเลย
ก็ห้องสิบสองคนเป็นห้องที่สองน่ารักห้องที่สองน่ารักทุกคนเป็นเพื่อนที่ดีเป็นแบบเฮฮาดีไม่ เป็นเพื่อนที่ดีขอบคุณมากสำหรับสามปีที่ผ่านมาครับ
ก็หกทับสิบสองเป็นห้องที่สนุกดีอ่ะแบบว่า
กันยา
ก็ห้องนี้ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็ติดกันหมดแล้วอ่ะก็ดีใจ เราก็ไม่ติดเหมือนกันแล้วดีใจด้วยนะแล้วก็ตลอดสามปีที่ผ่านมาก็ขอบคุณ
สามสิบสอง อยากบอกว่ารักห้องนี้มากๆเฮฮาน่ารักสนุกสนานปัญญาอ่อน แค่นี้แหละครับ
โอเคก็ขอบคุณมากสำหรับทุกอย่างนะครับในห้องนี้ก็เป็นเพื่อนดีทุกคนอ่ะโดยเฉพาะหัวหน้าห้องผมอ่ะเขาดีมากแล้วก็ เพื่อนผู้ชาย สิบแปด คน สิบแปด สิบเก้า คนทั้งหมดก็ ก็แบบไงรักกันมากอะครับเพื่อนผู้หญิงก็ดีทุกคนครับก็ขอบคุณมากๆสำหรับห้องที่อบอุ่นห้องนี้จะจำไปอีกนานแสนนาน
ก็ก็ก็สามปีใช่ไหมที่อยู่ห้องนี้ก็ห้องนี้น่ารักมากถึงแม้ว่าจะมีอะไรประหลาดๆแปลกๆเป็นสุดยอดแห่งการรวมคนประหลาดๆเข้ามาอยู่ อยู่ในห้องก็ตามแต่ก็มีความสุขมากแบบเป็นความทรงจำดีๆ ที่มีเข้ามานะจ๊ะ ก็จะคิดถึงเสมอ บ๊ายบาย
ขอบคุณห้องสิบสองมากที่ให้เราได้เป็นเพื่อนกันได้รู้จักกันเนี่ยห้องเราเป็นห้องควีนที่รั่วที่สุดแน่ๆเลย ห้องเรากากมากเทียบกับห้องคิงไม่เป็นห้องควีนเลย ทุกคนน่ารักนิสัยดีบ้าๆบอๆชอบเล่นไพ่
สวัสดีนะห้องสิบสองเนี่ยเราก็รักห้องนี้มากมากเลย เราก็ เราก็ ขอบคุณที่เรารู้จักพวกนายนะ พวกนายเป็นเพื่อนที่ดีมาก ในไลน์ห้องก็อย่างเงียบอย่างเหงากันไป รักทุกคนมากบาย
สวัสดีนะ ฉันแพรวไงจำได้ไหม ก็ขอให้ทุกคนในห้องมีความสุขมากๆจะเจอแต่คนดีๆ ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียน การงานทุกอย่าง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี บ๊ายบาย
ก็ห้องสิบสองนี่ฝนนะ ห้องเราเป็นห้องแปลกอะจริงๆ ตอนแรกคิดว่าอยู่ห้องควีนต้องเครียดอะไรเงี้ย ทุกคนทุกคนอ่านหนังสือตลอดเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเวลาถึงเวลาจริง ๆ คือมันไม่ใช่ คืออ่านไม่ใช่ห้องเราไม่ขยันเลยนะ แต่ว่ามันก็ ระยะสุดท้ายเหมือนกันว่ามาปั่นกับ deadline ทุกทีไลน์ห้องก็ตลกมาก คุยกันเป็นพันอัน พันข้อความแต่ว่าไม่มีสาระเลย คุยกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ด่ากันเสื่อมมาก ห้องหุ่นเขาไม่ไม่เสื่อมขนาดห้องเรา ห้องเราเป็นเหมือนดงไพ่ มีไพ่สี่กอง ตลกอะตลกทุกอย่าง เสื่อมทุกอย่าง ไม่เคยแบ่งพรรคแบ่งพวก ห้องเราแบบรักกันมากกลมเกลียว ทุกคนก็รักกันมาก แต่ตอนนี้ทุกอย่างพวกเราพวกเราก็จะยังสนิทกันเหมือนเดิม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็มีอะไรก็ขอให้รู้ว่าผมก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดนะไลน์ห้องก็อย่ามีอย่าไม่ต้องเงียบ คือต้องคุยกันต่อไป คือไม่งั้นไลน์ฝนต้องเงียบแน่แน่ๆเลย บาย
ก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราเรียนม หก กันแล้วเนาะ อยู่ด้วยกันมาตั้งสามปีมันมีอะไรเกิดขึ้นมากมาย ยังไงอ่ะก็รักเพื่อนๆทุกคนทำอะไรไม่ดีไว้กับเพื่อนๆทุกคนก็ขอโทษด้วยนะ
เดี๋ยวที่เอา ก็ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันมาสามปี บางคนก็หกปี ก็ห้องสิบสองก็ให้ความทรงจำอะไรไว้เยอะเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากที่เป็นเพื่อนกัน
พูดเลยปะเย่ก็ ขอให้มีความสุขมากๆนะ พอจบไปแล้วก็ไม่เจอกันแล้วก็คิดถึงกันบ้างก็ มีอะไรก็โทรมาได้ เย่
เฟซบุ๊กบอกได้ทุกอย่างแล้วกันเอาแค่นี้แหละ
อยากจะบอกหกทับสองว่าปุ๋ยขอบคุณที่เป็นเพื่อนปุ๋ยแล้วก็ช่วยเหลือปุ๋ยมาเพราะว่าเข้ามาตอนมสี่แล้วหกทับสองน่ารักมากมีแต่คนหน้าตาดีไอเช่นปุ๋ยและก็คนถ่าย ขอบคุณนะรักเพื่อนๆทุกคนนะคะ
คิดถึงเพื่อนทุกคนมากๆ แล้วก็รักตลอดไปจ้า
ฮัลโหล ก็รักห้องหกทับสิบสองมากเพราะว่าอยู่กันมาสามปีก็มีอะไรดีๆด้วยกันตั้งหลายอย่างก็
เปิดคาสิโนกันเถอะ
ที่ทำให้มีความมิตรภาพดีๆแบบนี้ก็โตไปก็จะไม่ลืมกัน
ก็ ก็จะบอกว่ารักทุกคนนะ แล้วก็อย่าลืมกัน โชคดีบาย
ทุกคนโชคดีนะครับ
เพื่อนๆดีมากทุกคน รักเพื่อนๆทุกคนมากมากบ๊ายบายโชคดีทุกคนนะ
สวัสดีเราทาน ไว้เจอกัน เมื่อเช้าต้องการแล้วกัน
ก็ ความทรงจำของห้องนี้เยอะมากนะเป็นห้องที่ เรียกว่ามีอะไรหลายอย่างที่มัน ลืมไม่ได้จริงๆเป็นความทรงจำที่มันต้องอยู่ไปตลอดแน่นอน เป็นห้องที่สร้างสิ่งของเราให้ตลอดเวลาเป็นห้องที่ มีทั้งสุขและทุกข์ในเวลาเดียวกันแต่ว่า เราก็สามารถฝ่าฟันไปได้ในทุกเรื่องทุกปัญหาที่ห้องเราเคยประสบมาทุกคนก็ช่วยกันได้ทุกคนก็รักกัน ครับ
ก็ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ม .ห้า อยู่แต่ว่าเพื่อนๆก็ จบกันหมดแล้วก็เราก็เหงานะแต่ก็ ยังรักทุกคนเหมือนเดิม หกหนึ่งสองจะอยู่ในใจของเราตลอดไป
ก็ จบม .หก แล้ว แต่กูยังไม่จบก็ขอให้พวกมึงประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็ โชคดีเจอคนใหม่ดีๆ เจอสิ่งดีๆแล้วก็ได้เกรดเอทุกคน เดี๋ยวกูตามมาปีหน้าเย้
นึงนะ โอเค ก็ เอ่อถึงเพื่อนทุกคนนะครับ ก็ อยากให้คิดถึงกัน บ้าง มีอะไร คุยกันในเฟซอะไรอย่างนี้ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยครับ
เริ่ม
ก็มีอยากมีสิ่งที่จะบอกห้องหกทับสองก็คือทุกคนให้ประสบการณ์มปลายที่ดีมาก เป็นหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตที่ดี ผู้หญิงห้องเราเยอะมาก น่ารักมากเลย <laughs> ใช่ น่ารักทุกคนน่ารัก ผู้ชายก็น่ารัก น่ารักหมดเลย
ขอให้ทุกคนโชคดีแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในอนาคต